อะไรกันเนี่ยทำไมพิซซ่าถึงเล็กขนาดนี้ ส่วนของจอนขนาดปกติ ใช่แล้วฉันโชคดีกว่าไง โอ้ว้าวโคอี้มีพิซซ่าใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอ เช็ดแว่นซะก่อนเลยนะ พวกเธอเคยเห็นพิซซ่าแบบนี้มาก่อนไหมนี่สิของจริง แต่ว่าของเอมม่าจะได้กินก่อนนะ ใช่แล้วล่ะ มาลองกัน ฉันไม่อิ่มด้วยซ้ำแต่กินหมดแล้วอะ
Oh, man!
ท้องของฉันยังว่างเปล่าอยู่ด้วย ใช่ใช่พิซซ่ามันเล็กสุดๆจะไม่อิ่มนะสิ โอ้จริงด้วยฉันต้องลองกินพิซซ่าแล้ว มาลองกัน ชีสยืดสุดๆเลย ดูสิ แล้วก็อร่อยมากด้วย เอมม่าอย่ามาขโมยของฉันเด็ดขาดเลยนะ ฉันนับทุกชิ้นแล้ว กลับมากินต่อกันเลยดีกว่า วางทั้งหมดทับกันให้คนหิวแถวนี้มาขโมยไม่ได้ ฉันจะกินหมดแล้ว ตอนนี้โคอี้เริ่มลองได้แล้ว ได้อยู่แล้วนะ งั้นมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกัน โอ้ อร่อยเกินบรรยาย อิ่มไปตลอดทั้งปีแน่นอน เสียใจนะเพื่อนๆ แต่นี่มันสำหรับฉันคนเดียว ฉันไม่แบ่งหรอก ชิ้นแรกจะหมดแล้ว ชิ้นต่อไป ท้องของฉันมีพื้นที่พอสำหรับทุกชิ้นเลย แม่จ๋า เธอจะกินช้าๆนะโคอี้ เอาไปยัดที่ไหนกันเนี่ย โอ้ไม่นะท้องของฉัน มันใหญ่มากเลย พวกเธอหัวเราะอะไรกัน เอมม่าช่วยฉันด้วย งานนี้เหมาะกับฉันมากเลย ไปกันเถอะโคอี้ วิ่งตามฉันมาเร็วเข้า เอาล่ะโคอี้นี่คือลู่วิ่ง ลู่วิ่งนี่คือโคอี้รู้จักกันไว้ใช่ไหมงั้นเป็นเพื่อนกันแล้ว เร็วเข้าเริ่มได้ เร็วเข้าอย่าขี้เกียจ ตั้งค่าความเร็วแบบกลาง แล้วก็วิ่ง เร็วเข้าเร็วกว่านี้ เห็นนี่ไหมพิซซ่าชิ้นนี้นะ เอามาให้ฉันกินได้ไหม มันน่ากินสุดๆเลย ฉันต้องไปหามัน เร็วเข้าเธอจะได้มันแล้ว ยกตัวสูงๆขึ้น เร็วเข้า จอนเธอพร้อมเห็นโคลอี้คนใหม่หรือยัง โอ้โห โคลอี้เธอดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนซะอีกนั่นเนี่ย ถ้าอย่างนั้นต้องเซลฟี่เก็บไว้ซะก่อน แล้วนี่มันคืออะไรกัน นี่มันใส่ขนมงั้นเหรอ โคลอี้ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะ แต่มันคือมัชเมลโล่ โอ้จอน นี่มันมัชเมลโล่ที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย นี่เข้าใกล้นะ แต่อย่าจ้องมัชเมลโล่ของฉันด้วยรีบกินของตัวเองดีกว่า ดูเหมือนว่าฉันมีไอเดียฉลาดๆแล้วล่ะ ฉันจะเอามัชเมลโล่นั้นๆมาปรุงจะได้รสชาติเข้มข้นมากขึ้น เอามัชเมลโล่ไปทอดในกระทะ และตอนนี้มันจะออกมา เยี่ยมมาก อร่อยจังเลยอะ ตอนนี้พวกเธอกินต่อได้แล้ว เยี่ยมมากเลย ฉันอยากปิ้งมัชเมลโล่ของฉันเหมือนกัน ก่อนอื่นเสียบไม้ และเอาไปเผา โดยที่เผาเลย ใช้ความร้อนนิดหน่อย แล้วมันจะออกมาน่ากินสุดๆ ดูสิสีทองสวยมาก ตอนนี้ก็มาลองกัน อร่อยสุดๆ จอนตาเธอแล้ว ฉันกินหมดแล้ว ในที่สุด ฉันมีไอเดียแจ่มๆด้วย เดี๋ยวฉันจะปิ้งมาร์ชเมลโล่ให้ทั่วอันเลย เราต้องใช้ไฟมากกว่านี้มากกว่านี้ โอ้ดูสิสีสวยมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยจะพอแล้ว เอาล่ะได้เวลาลอง ฉันกำลังจะไปหาแก ของอร่อยของฉัน อร่อยเกินบรรยาย จอนเธอมันป่าเถื่อน ใช่ฉันก็เป็นแบบนี้แหละดีหรือไม่ดีอะ ไม่สำคัญหรอกมันอร่อยมาก นี่มาอะไรกันเนี่ย มันคือถังป๊อปคอร์นของฉันเอง โอ้เย่ขนาดที่ฉันต้องการในนี้มีป๊อปคอร์นเพียบเลยเจ๋งสุดๆโอ้และของเธอล่ะจอนดูสิเป็นป๊อปคอร์นที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย แล้วไงล่ะมันต้องอร่อยมากแน่นอน ฉันสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นได้นะ ใช่แล้วฉันมีลำแสงขยายส่วน ต้องลอง วางชิ้นทดลองตรงนี้แล้วก็ใส่แว่นตาด้วยจากนั้นก็เปิดเครื่องเอาล่ะเตรียมตัวให้พร้อมมันจะใหญ่ขึ้น เอาล่ะได้เวลา อะไรกันเนี่ยได้ไงมันเล็กลงกว่าเดิมหรือเปล่า เครื่องยังทำงานไม่สมบูรณ์แน่เลยต้องมีตรงไหนผิดพลาดสักแห่ง งานประดิษฐ์อันนี้มันขยะชัดๆเลยช่างเถอะกินแบบนี้ก็ได้ เอาล่ะเอมม่าเธอกินป๊อปคอร์นของเธอได้แล้ว เยี่ยมไปเลยงั้นมาลองกันก็ได้ ว้าวมันอร่อยมาก เดี๋ยวฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็ว เอมม่าเธอกินแล้วเหนือแสง เอาล่ะชิ้นสุดท้ายเอ้ยของอร่อยมักหมดแล้วเสมอเลยตอนนี้ตาเธอแล้ว ในที่สุดจะได้กินของอร่อยของฉัน ฉันรักป๊อปคอร์นสุดๆเลย นี่ฉันเห็นก่อนนะฉันเป็นนักกีฬาต้องเร็วอยู่แล้ว มันเยอะมาก ฉันอยากกินไปตลอดชีวิต ใช่ใช่แต่เธอช่วยโยนลงมามากกว่านี้ได้ไหม อะไรนะไม่ได้ยินอะไรเลยในหัวฉันมีแต่ป๊อปคอร์นนะ เพื่อนๆฉันอยู่ในนี้เองทุกอย่างปกติดีรับนะ อะไรอะพริงเกิลจิ๋วเหรอ จอนน่ะมันขี้แพ้นะฉันมีกระป๋องใหญ่หรือว่าไม่อะ ของฉันตั้งหากกระป๋องมันฝรั่งทอดยักษ์
No.
อะไรล่ะจอนเริ่มนะแล้ว เอาได้เลยแต่ว่ากระป๋องแบบนี้เปิดลำบากมากขนาดใส่แว่นตานั้นเนี่ย เอาละพร้อมแล้วเออเจ้า ให้ตายเถอะมันหายไปหมดเลยพวกเธออย่ามาหัวเราะฉันนะ เยี่ยมมากไอเดียเจ๋งๆด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันจะเอามันฝรั่งทอดออกมาจากกระป๋องก่อน เรียบร้อย ดูนี่นะ ฉันซื้อสเก็ตบอร์ดสำหรับนิ้วมันด้วยมันไม่เจ๋งเหรอ โดยเฉพาะสเก็ตจิ๋วแบบนี้นะ เอาล่ะ พอฉันมีรองเท้าที่นิ้วมันก็ช่วยมันเอามันฝรั่งเข้าปากได้เลย เยี่ยมไปเลยเพื่อนๆฉันกินหมดแล้วล่ะ โคลอี้เธอไปต่อ ในที่สุดพวกเธอช้ามากเลยฉันหิวสุดๆฉันจะเปิดกระป๋องเดี๋ยวนี้ มันอร่อยสุดๆเลยและนี่มีมันฝรั่งทอดน้ำมันล่ำด้วย สะดวกมากกว่านี้ให้ฉันยกมันขึ้นมาแบบนี้เลย เอาไม่นะ มันใหญ่เกินไปโอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย เพื่อนๆ ฉันทรงตัวไม่อยู่แล้ว ฉันจะล้ม ช่วยด้วย ดูเหมือนว่าจะมีมันฝรั่งเหลือ เอมม่ามากินกันเถอะ เร็วเข้า นี่ต้องเป็นสถิติของเบอร์เกอร์ที่เล็กที่สุดในโลกแน่เลย ส่วนฉันมีเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดา มีใหญ่กว่านี้ไหมนะ แน่นอนว่ามี ดูเบอร์เกอร์อันใหญ่ๆนี่สิ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเขาที่ฉันได้เล็กที่สุดนะโชคร้ายเป็นบ้าเลย แต่ฉันมีวิธีเจ๋งๆแล้วในการกิน จากวัสดุทั้งหมดที่มีฉันสามารถสร้างหนังสติ๊กที่สุดเจ๋งได้ด้วย เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราจะได้เห็นเบอร์เกอร์กระโดดเข้าปากของฉัน พร้อมไหม จะรับแล้วนะรับได้แล้ว พวกเธอเห็นไหม เห็นหรือเปล่าโคลอี้ตาเธอแล้ว เยี่ยมเลย ได้เวลาปลุกความหิวโหยในตัวฉันออกมาแล้ว มันทั้งฉ่ำและอร่อยสุดๆ ฉันชอบเบอร์เกอร์มากๆ พวกเธอหน้าจะสะอาดไหม เธอตลกจังเลยมีหนวดด้วย เยี่ยมมันก็ตาเอมม่าแล้ว ด้วยความยินดีเลย แต่ว่าตะลองมันยังไงดีอะมันใหญ่มาก จริงด้วย ฉันมีค้อนใหญ่ๆอยู่ แบบนี้ต้องทุบมันให้แบน เรียบร้อย ขนาดพอดีเลยงั้นก็มาลองกันได้ ต้องรีบแล้ว ดูพวกเธอมาอร่อยมากเลย นี่มันเกินบรรยาย ฉันอิ่มแล้วล่ะ อะไรกัน ทำไมฉันถึงได้โดนัทชิ้นเล็กขนาดนี้ แล้วคนอื่นล่ะ ในที่สุดฉันก็โชคดี โดนัทชิ้นใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะมันธรรมดา ของฉันสิโดนัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ฉันมีความสุขสุดๆ แต่โคอี้จะได้เริ่มก่อนนะ ฉันเหรอ ได้เลย ฉันก็ต้องกินได้เร็วขนาดไหน หมดแล้วล่ะ จอนเธอกินโดนัทของเธอได้แล้ว จริงปะแจ่มเลย มันต้องอร่อยสุดๆแน่ ฉันชอบโดนัทที่สุด ฉันสงสัยว่าเอมม่าจริงของตัวเองยังไงนะ เร็วเข้า ได้เลยตอนนี้แหละ การไปยิมไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ เราแค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะยกโดนัทขึ้นมา เลยแป้งเล็กน้อยบนมือ ให้ถูกต้อง จากนั้นก็ยกได้เลย จะยกแล้วนะ เย้ ฉันทำได้ เฮ้อะไรนะ ออกไปนะ เอมม่ายังมีชีวิตอยู่ไหม ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าอยู่ในสวรรค์หรือเปล่านะ สับสนหมดแล้วที่นี่อร่อยมากเลย อร่อยจังคุณปูโคอี้ว่าแล้วใช่แล้ว หนูตัดสินใจแล้วอยากกินคุกกี้
Oh my.
ปู่มีอุปกรณ์ครบแล้ว พี่ก็เหมือนกัน และฉันก็พร้อม ฉันรู้แล้วว่าต้องเริ่มจากตรงไหน ก่อนอื่นเราต้องรีดแป้งแสนอร่อยของฉันออกเป็นแผ่นๆซะก่อน รูปร่างและความหนาที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็เอาเป็นรูปทรงที่ต้องการ ฉันมีแม่พิมพ์เหมือนที่หนูน้อยโคลอี้ต้องการแล้วด้วย เรียบร้อย จากนั้นวางทุกสิ่งลงบนถาดอบ อย่างระมัดระวังและเบามือ จากนั้นเอาไปอบในเตาอบได้ ตรวจสอบอุณหภูมิและเวลาของเตาอบให้เป๊ะ ไม่อย่างนั้นคุกกี้จะไหม้และไม่มีใครชอบอย่างแน่นอน ตอนนี้มันพร้อมแล้ว ดูนี่สิคุกกี้แสนอร่อย แล้วทุกคนทำอะไรอยู่ล่ะ ฉันจะแบ่งแป้งเป็นชิ้นๆเท่าๆกัน ฉันอยากทำคุกกี้กับสกิตเทิลส์คุณปู่ทำอะไรอะคะ แปะลูกอมไว้บนแป้ง โอ้ว้าวสีสวยจังเลย พิเศษมาก ตอนนี้เราผสมแป้งทั้งหมดเข้ากัน แล้วก็เอามารีด มันอาจจะยากนะ แต่ว่ามันทำได้ ตอนนี้เราต้องการแม่พิมพ์ทรงกลม ไม่ฉันติด โอ้เยี่ยม ออกมาเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบ เอาส่วนที่ไม่จำเป็นออกให้หมด แล้วก็เพิ่มลูกอมเนิร์สลงไป จากนั้นก็เอาไปอบได้ แล้วก็รอ มันจะเป็นผลงานฉันเอง หรือว่าไม่อะ
Yes!
ฉันจะเริ่มประกอบขนมปังขิงเป็นบ้าน แค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครีมก็ไม่เสียหาย แต่ว่า ฉันว่ายังขาดอะไรไปอยู่นะ แน่นอนมันคือมาร์ชเมลโล่ มันเข้ากันได้อย่างลงตัวการตกแต่ง แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งให้เหมือนหิมะ และมนุษย์ขนมปังขิงด้วย สมบูรณ์แบบ ปู่นึกอะไรได้แล้ว ปู่จะวาดรูปทรงอะไรขาคณิต แล้วก็เอามาประกอบกันเป็นยานอวกาศ นี่มันสุดยอดไปเลย มีใครเคยทำแบบนี้บ้างล่ะ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบตามที่คำนวณไว้ ตอนนี้แล้วก็แบบนี้เอาไปอบกันเลย เยี่ยมมากตราบใดที่ปู่ไม่กินส่วนประกอบเสียเอง ตอนนี้เรามาประกอบกันเป็นจรวดอวกาศ แล้วก็เพิ่มรายละเอียดอีกไม่กี่อย่าง เยี่ยมมาก ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไปให้ทั่ว สีออกมาสวยงาม และตอนนี้เพื่อความปลอดภัย เราต้องพันไว้ไม่ต้องกลัวนะ มันไม่ส่งผลกระทบต่ออะไรพวกเธอทั้งนั้น ปู่จะใช้ลูกอม Toxic Waste เพราะงั้นเราต้องระวังให้มากๆ ปู่ชอบลูกอมรสเปรี้ยวสุดๆเลย ฮ่า กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ปู่ชอบทุกอย่างที่มีรสเปรี้ยว หวังว่าขลอนโคอี้จะชอบเหมือนกันนะ จรวดช็อกโกแลตของปู่พร้อมแล้ว ได้เวลา ดูนี่สิ มันสวยแค่ไหน สวยงาม คุณปู่เจ๋งไปเลย ได้เวลาลองแล้ว โอ้โหเจ๋งไปเลย หนูอยากลองทุกอย่างอะเริ่มจากจรวดอันนี้ เจ๋งมาก ชอบเคี้ยวของหนูไหมตลกใช่ปะล่ะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆ และนี่คืออะไรอะ นี่อยากวางยาพิษกันหรือไงเนี่ย มันคืออะไรอะ หนูไม่กินมันเด็ดขาด อะไรกันเนี่ย แล้วของอร่อยมีไหมอะ โอ้ดูนี่สิขนมปังขิง มาลองกัน โอ้อร่อยมากๆ แล้วบ้านล่ะมีรสชาติเป็นยังไง วิเศษ อร่อยเกินบรรยายเลย ผู้ชนะคือบ้านและมนุษย์จิ๋วของเชฟ ฮ่าใช่แล้วชัยชนะเป็นของฉัน ฉันรู้ว่าฉันเก่งที่สุด ทุกคนตอนนี้หนูน้อยแสดงรูปแล้ว กองมา หนูต้องการพาสต้า เชฟพร้อมแล้ว ปู่หยิบเครื่องมือออกมาแล้วด้วย พี่สาวก็เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นไปกันเลย เริ่มจากเทมักกะโรนีลงในถ้วย เติมน้ำแล้วก็ใส่ผงชีสลงไป มันวิเศษมากๆฮ่า ใช่แล้วไม่มีคำว่าชีสมากเกินไป ใส่ลงไปเยอะๆเลย เพราะงั้นเพิ่มชีสแข็งลงไปด้วย
Yes!
เรียบร้อย ใส่มักกะโรนีหน้าชีสบอมในไมโครเวฟ แล้วตอนนี้ก็คือดู และน้ำลายไหลไปด้วยเพราะชีสกำลังละลายแล้ว เรียบร้อย โอ้กลิ่นหอมมากๆ ฉันทำเสร็จแล้ว ปูทำอาหารได้แล้วค่ะ มันง่ายมาก ปูนึกไอเดียที่บ้าคลั่งแต่ฉลาดได้แล้ว ตอนนี้เรามาละลายสกิตเทิลในแต่ละหลอดแก้วเลย จากนั้นก็ใส่ท่อเข้าไปข้างใน แล้วดูดของเหลือออกมาจากขวด จากนั้นก็มาทำให้มันเย็น ปู่คิดว่านี่คือสปาเกตตี้รสสกิตเทิลส์ ตอนนี้ใส่ทุกอย่างลงในจาน แล้วก็ใส่ขนมรสเปรี้ยวลงไป แถมยำรสเปรี้ยวไว้ตรงกลางด้วยนะ สมบูรณ์แบบ ปู่พร้อมแล้ว และมีอาก็พร้อมเหมือนกัน และเธอละเชฟเมื่อไหร่จะพร้อม ฉันจะเริ่มเดี๋ยวนี้แต่ส่วนผสมจากการทดลองของคุณปู่หนูน้อยต้องยังหิวแน่ๆฉันต้องทำพาสต้าที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอ เทกะหล่ำปี จากนั้นเทน้ำเดือดลงไป แล้วก็ต้มเยี่ยมมาก สีของกะหล่ำปีออกหมดแล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องการมันอีกต่อไป จุ่มเส้นสปาเกตตี้ลงไปด้วย ต้มให้สุก แล้วก็นำมาจัดใส่จานได้ ตกแต่งด้วยสมุนไพร มะนาวและชีสเล็กน้อย เรียบร้อย มาลองกันเถอะคออี้
Let's go!
โอ้ว้าวมีของอร่อยเยอะจังเลยอ่ะ หนูอยากเริ่มจากพาสต้าจานนี้ มันมาพร้อมกับชีสที่หนูชอบ โอ้โห น่ากิน มันอร่อยมากจริงๆ มีอาพี่เก่งมาก แล้วนี่คืออะไรอีก มะนาวเหรอ ดูเหมือนว่าต้องบีบลงไปในเส้นสปาเกตตี้ โอ้ สวยจังเลย มาลองกัน เอ้ยมันมีรสเหมือนกะหล่ำปีเลยอะน่าขยะแขยง
No.
และนี่คืออะไร โอ้มันดูไม่ธรรมดา เอ้ยไม่อร่อยเลยสักนิด หนูขอเลือกมักกะโรนีชีสเป็นผู้ชนะ มีอาเธอชนะแล้ว ยินดีด้วยกับชัยชนะครั้งแรกของเธอ งั้นเราไปกันต่อเลย ได้เวลาแล้ว คุณปู่ระวังด้วยค่ะ โอ้โคลอีนึกอะไรออกแล้ว ใช่ หนูต้องการเครื่องดื่ม ถ้าอย่างนั้นรู้แล้วต้องทำให้เธอประหลาดใจได้ยังไง และฉันก็ด้วย ปู่เป็นคนเดียวที่ทำให้ประหลาดใจได้ ปู่ทำเครื่องดื่มอะไรแบบนั้นไม่เป็นหรอก แต่ปู่รู้เรื่องเคมีดีที่สุดอย่างแน่นอน เพราะงั้นมาทำเครื่องดื่มให้หลานสาวของปู่กัน เติมน้ำมัน และก็แอสไพรินด้วยลงไปในสารละลายเลย ต้องระวังด้วยนะ เอาล่ะ ใส่ลงไป ปู่รู้สึกเหมือนพ่อมดเลย ใช่แล้วล่ะ มันพิเศษมาก ฮ่าเครื่องดื่มของปู่พร้อมแล้ว แทนแทน งั้นก็เป็นตาฉันแล้ว จุ่มแก้วในน้ำเชื่อม จากนั้น sprinkle หลากสี เยี่ยมมาก ใส่น้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ลงไป และก็น้ำแข็งด้วย โอ้ยเย็นจัง ใส่แฟนต้า สุดฟิน ลูกอมรสเปรี้ยวเล็กน้อยก็ไม่เลว แล้วก็แยมเปรี้ยวด้วย โอ้ยเปรี้ยวจัง ตกแต่งด้วยอมยิ้มน่ารักน่ารักสองอัน เท่านี้ก็เรียบร้อย ขอบคุณค่ะคุณปู่ ตอนนี้ฉันจะแสดงให้ทุกคนเห็นถึงอาหารชั้นสูง ฉันต้องการน้ำจากบีทรูท จากนั้นบีบใส่ในแม่พิมพ์ทรงกลม นำไปแช่ในช่องฟรีซ ใช่แล้วนี่ไง แล้วก็รอ เยี่ยมมาก เอามันออกมาได้ ต่อไปฉันต้องการใช้ก้านโรสแมรี่หอมๆหนึ่งก้าน และเพื่อให้มันมีกลิ่นหอม เราต้องเผามันสักหน่อย จากนั้นก็ใส่บีทรูทลงไป แล้วก็เติมด้วยน้ำโซดา และตกแต่งด้วยบีทรูทเสียบไม้ พร้อมแล้ว และฉันทำสิ่งที่น่าทึ่งจริงๆ หนูน้อยโคลอี้เครื่องดื่มของเธอรออยู่ โอ้สวยจังเลย และอันนี้ดูน่ากลัวนิดหน่อย หนูหวังว่าหลังจากดื่มเครื่องดื่มนี้จะไม่กลายเป็นกบนะ น่าขยะแขยง ไม่ดื่มอีกแล้ว แล้วนี่คืออะไร ดูเหมือนหญ้าเลยอะโอ้แล้วนี่คืออะไรขนมเหรอ มันไม่ใช่ขนมมันคือบีทรูทอะแล้วเครื่องดื่มเป็นยังไง ก็ไม่เลวแล้วนี่คืออะไร โอ้เครื่องดื่มสีสันสดใสมาก หนูอยากลองแล้วๆโอ้ใช่แล้วนี่มันอร่อยมากๆเลยแถมยังมีขนมและอมยิ้มด้วยเหมือนกันอร่อยมาก และเครื่องดื่มของมิอาก็ชนะแล้วยินดีด้วย ถามจริง ฉันชนะอีกครั้งเย้ ครั้งนี้หนูน้อยโคลอี้ต้องการอะไร รีบแสดงผลงานใหม่ของเธอเร็วเข้า หนูอยากกินสลัด ฉันคิดว่าทุกคนรับมือได้และทำสลัดที่อร่อยที่สุดในโลกมางั้นไปเริ่มกันเลย ปู่นึกไอเดียสุดยอดได้แล้วตอนนี้เรามาปลูกผักสดกันก่อน ปู่ต้องการเมล็ดเดียวเท่านั้น ใช่แล้วแบบนี้เลยแล้วก็น้ำนิดหน่อย สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการรอ โอ้โหมันโตเร็วขนาดนี้เลยเหรอเจ๋งทุกคนเห็นไหมผมเป็นชาวสวนที่เก่งที่สุดในโลก จากนั้นมาตัดผักกาดหอมสดๆกัน วอลล่า ใส่ลงไปในจานจากนั้นใส่ขนมปังลงไปด้วยปู่อยากสร้างสลัดเป็นภาพวาดเพราะงั้นใส่ถั่วลงไปด้วยที่ปู่ชอบ ใช่แล้วและมันจะเป็นภูเขาไฟ และนี่ก็คือไดโนเสาร์ พร้อมแล้ว โอ้เย่ตอนนี้ฉันได้ทำแล้วก่อนอื่นมาหั่นผักอร่อยๆกันสำหรับทานสลัด อย่าลืมแครอทด้วยนะ แต่ทุกคนคงไม่คิดว่าจะทำผักสลัดที่อร่อยที่สุดใช่ไหม ฉันก็อยากทำผลงานชิ้นเอกเหมือนกันแหละ ที่เชฟชอบทำนะใช่แล้ว ฉันอยากทำรูปหมาแล้วก็ดอกไม้ผัก ครั้งนี้ของฉันต้องดีที่สุดแน่นอนหั่นอะโวคาโด ใช้ช้อนตักออกมา แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆต่อไปเรามาสไลด์แตงกวากัน มันจะทำหน้าที่เป็นตัวเด่นของจานนี้ วางผักทั้งหมดลงบนจานแล้วก็เติมซอสสีเขียวเล็กน้อย มันต้องอร่อยมากแน่นอน สวยงามและตอนนี้ก็เพิ่มสมุนไพร แล้วก็ซอสอีกนิดหน่อย ตอนนี้ก็ลองได้ โอ้ว้าวทุกจานดูเจ๋งมากและนี่คือไดโนเสาร์ใช่ไหมน่ารักจังเลย หนูกินมันไม่ได้ แต่หนูกินสิ่งนี้ได้ นี่มันไม่ดีเลยสักนิด แล้วนี่คืออะไร โอ้โหหนูอยากได้ต่างหูแบบนี้จังเลยอะ รสชาติเหมือนผัก แต่ว่ามันสวยมาก และจานนี้ทุกอย่างดูเป็นสีเขียวไปหมดงั้นมาลองอะโวคาโดกับซอสแปลกๆนี่ดูแค่นิดเดียวพอ โอ้ยน่าขยะแขยงและผู้ชนะก็คือพี่สาว โอ้เย่ฉันชนะทุกคนอีกแล้ว ฉันชนะฉันชนะแล้ว